ครับวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการติดตั้งชุด Speed Auto Lock นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ล็อกประตูให้อัตโนมัติพร้อมเปิดระบบไฟ Daylight นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ให้ถอดแก้มนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ถอดแก้มนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ถอดแก้มนี้ออกนะครับ มันจะเป็นกิ๊บเหล็กนะครับ อถอดออกมานะครับ พอเราถอดออกมาเราจะเจอปลั๊กตัวนี้ครับผมเนี่ยฮะที่มันรัดติดไว้เห็นไหมครับ นี่ครับ นั่นแหละแค่นั้นแหละเราก็เสียบเข้าไป นะครับปลั๊กตรงรุ่นเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบเข้าช่อง OBD นะครับอืม OBD อยู่ตรงนี้ อ่าเสียบเข้าไปปุ๊บ เพียงเท่านี้เองครับก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ประกอบนะครับ หากใครมีข้อสงสัยก็สอบถามเข้ามาใน inbox กันนะครับครับ